แม่หนูก็เลยบอกกันคุณไพศาลว่าเอิ้นพี่พงษ์มาบ้านอ้ายสายบุญแน่บ้านที่นี่เพิ่นเพิ่นละลงห่านไปก่อน <laughs> เจ็ดโมงครึ่ง <laughs> คนไข่มาเจ็ดโมงครึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีคุณปูเนาะค่ะเนาะสวัสดีนะคะที่มาส่งกำลังใจมานกส่งกระต่าย <laughs> น่ารักเนาะค่ะเนาะพี่พงษ์บอกใคร เดี๋ยว ใครขึ้นก็เรียกนะถึงแปดโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าแต่วันนี้มีคนไข้คนไข้เพิ่นมารอแต่เช้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นมารอแต่เช้าค่ะเจ็ดโมงครึ่ง <laughs> คนไข้มาเจ็ดโมงครึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีคุณปูเนาะค่ะเนาะสวัสดีนะคะที่มาส่งกำลังใจมาใจมาแล้วค่ะหัวใจสีขาวคุณอาเฉินสวัสดีครับแม่แดงสวัสดีค่ะสวัสดีน้องอ้อมสวัสดีทุกๆคนนะคะคงจบแล้วค่ะค่ะคุณนวรัตน์ก็สวัสดีคุณปูนะคะสวัสดีคุณปูคนสวยเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะครึ่งสามสิบนาทีค่ะเพราะว่าแม่แดงจบป หก แล้วแม่แดงก็เลยยืนยันตัวตนเฉยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการขาดงานดีเหมือนนักข่าวอ่านข่าวเลยปล่อยจังหวะดีๆพนะ <laughs> สั่งกอมติดใจน้องอ้อมเลยเด้อจะขอโทษขออภัยทุกคนเด้อถ้าอ่านผิดแม่พี่บอส พี่พงกะรอเนาะเพิ่นว่าแม่ต่อยก็สวัสดีพี่หมีจ้าสายบุญเมื่อคืนนี่กะเฮ็ดบาปน้องๆเนาะค่ะเนาะน้องไปนั่งเฝ้าอายกัน ไปคุยกันอยู่เนาะค่ะเนาะไปคุยกันมีคุณสวัสดีทุก คุณอบตนางฟ้าเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะน้องแก้มก็ฟังยังไม่ชนกับเพื่อนรอบเย็นเที่ยงไหนขึ้นไลฟ์คะ เที่ยงไม่มีคนขึ้นนะคะแม่พี่บอสไม่มีคนขึ้นบ่ายโมงถึงจะเป็นพี่ช่างอ้อน้องอ้อมเดี๋ยวเพื่อนๆไปให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะแม่พี่บอสก็สวัสดีเพื่อนแก้มด้วยนะคะค่ะพี่หมีสวัสดีอบตนางจ้า แม่แดงไหลอยู่ศรีสะเกษช่วงนี้อยู่ศรีสะเกษ ต้องไหลก่อนเดี๋ยวจะพอได้ยืนยันตัวตน <laughs> สมือในยากแห้งได้ค่ะคุณแม่ยากแห้งเพื่อนๆสงสัยจะปล่อยเป็นหลอดนะยินดีนะคะยินดีกับยินดีที่รู้จักคุณหมอเนาะยินดีกับคุณค่าจ้าพนายินดีคุณหมอนะ <laughs> แม่แดงอ่านผิดก็ยังเนาะค่ะสะสมเวลามือละสองเถื่อเด้เนาะค่ะเนาะค่ะ แม่แดง เข้าไปสองรอบแล้ว <laughs> เข้าไปสวัสดีพี่นุ่นคนสวยจ้าช่างกล่อมสวัสดีเสียตูมจ้าแม่นุ่นสวัสดีน้องรัตนะคะค่ะแม่พี่บอสสวัสดีพี่ช่างขอบคุณที่มาส่งกำลังใจแม่แดงเนาะค่ะเนาะค่ะ แม่แดง ปกติก็ แปดโมงแปดโมงถึงแปดโมงเที่ยงแล้วค่ะครูน้อยค่ะว่างเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเดี๋ยวเที่ยงคนไข้มาอีกเดี๋ยวจะไม่ได้ยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ คุณครูน้อยก็ตั้งใจให้เนาะค่ะเนาะค่ะแม่ต้อยสวัสดีทักทายน้องแก้มจ้าพี่ยอดสวัสดีทุกคนรอบห้องแม่แดงนะคะน้องอ้อมบอกขอบคุณพี่พงษ์อบตนางสวัสดีสวัสดีอบตนางคนสวยนะคะค่ะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจแม่แดงเนาะค่ะเนาะคุณหมอบอกสู้ๆนะคะแม่ต้อยค่ะพี่พงษ์ก็สวัสดีอาจารย์ต้อยนะคะค่ะพี่ช่างสวัสดีแม่ต้อยจ้าบ่าวเพียงสวัสดีคอมเมนต์ไผกับขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะคนไข้มาพอดีจ้าแม่ต้อยสวัสดีน้องดาเช่นกันเนาะช่างครูน้อยบอกรักรักแม่แดงค่ะขอบคุณนะคะคุณครูน้อยถุงเงินก็สวัสดีเสียตูมเนาะค่ะเนาะแม่แดงว่าจะไลฟ์สดเที่ยงไม่เที่ยงแม่แดงก็เลยมาไลฟ์สดตอนนี้ค่ะยืนยันตัวตนซื่อๆค่ะคุณปู่สามสิบนาทีค่ะแม่แดงไม่นานแค่ยืนยันตัวตนเนาะใครหน้า <laughs> เหมือนใครนะพี่พงษ์บอกพี่ยอดสวัสดีคุณหมอจ้าแม่พี่บอสบอกเดี๋ยวจะไปหอยหรือยังเนาะค่ะสะสมเวลามือละสองเถื่อเด้เนาะค่ะเนาะค่ะ แม่แดง เข้าไปสองรอบแล้ว <laughs> เข้าไปซาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสมิธหลาเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แวะมาบ้านแม่แดงค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ต่อเลยค่ะน้องอ้อมบอกยังเขินอยู่ค่ะพี่ช่างน้องอ้อมยังเขินอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวน้องอ้อมจะทำกับข้าวรอพวกเรานะปูรู้เรื่องค่ะปู <laughs> แม่แดงอยู่ศรีสะเกษค่ะแม่แดงอยู่ศรีสะเกษอยู่ศรีสะเกษสงวนสวัสดีจ้าแม่ต้อยค่ะคุณหมอก็สวัสดีคุณสงวนจ้าแม่ต้อยสวัสดีพี่หมีจ้าแม่ต้อยทักทายคุณสงวนเนาะเพิ่นว่ามีแต่คนป่อนคำหวานๆคุณหมอว่าคุณนิดนิดส่งไอติมมาแล้วจ้าส่งข้าวโพดหวานๆมาแล้วค่ะพี่สงวนบอกโอนเขาขอโทษเนาะค่ะเนาะสมบูรณ์กับสายบุญเป็นคนผู้เดียวกันจ้ะ พี่ต้อยบอกขึ้นวันจันทร์และวันศุกร์ตอนเจ็ดโมงเช้าพี่พงษ์อบตนางสวัสดีสวัสดีอบตนางคนสวยนะคะค่ะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจแม่แดงเนาะค่ะเนาะคุณหมอสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะพี่หมีมาเนาะค่ะเนาะ คุณนิดส่ง น้ำเก๊กฮวยมาแล้วค่ะแม่พี่นุ่นก็สวัสดีอยู่นะคะแม่พี่บอสสวัสดีอบตนางคนสวยด้วยนะคะคุณหมอบอกสวัสดีคนรู้ใจว่าอบตนางเนาะค่ะเนาะน้องอ้อมบอกหัวเราะคุณอ้อมฮ่าฮ่าคุณยายสีมาส่งพลังบวกจ้าเจ้าบ้านแล้วทุกคนนะคะ ทักทายสวัสดีแม่แดงค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคนไข้มาอีกจะบ่ได้ยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะแป๊บเดียวก็ยังดีเนาะให้เพิ่นเห็นหน้าเฮาเผื่อบ่ไปซื้ออย่ายื่นมือมาจับคุณหมอว่าพี่พงษ์สวัสดีอบตนางนะคะพี่หมีสวัสดีลูกสาวแก้มบุ๋มนะคะค่ะพี่ยอดสวัสดีค่ะพี่ยอดพอดีคนไข้ว่างก็รีบเลยค่ะเดี๋ยวเที่ยงมาคนไข้จะมาอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะไม่ได้ยืนยันตัวตนค่ะขอบคุณนะคะแม่พี่บอสสวัสดีเสียตูมค่ะจุ๊บจุ๊บเสียตูมเพิ่นว่าเนาะเสียตูมสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะพี่ช่างสวัสดีพี่พงศกรจ้าค่ะ พี่ช่างสวัสดีน้องแก้มครับสวัสดีน้องแก้มบุ๋มเนาะค่ะเนาะคุณหมอสวัสดีกิ๊กครับเสียตูมส่งหัวสวัสดีทักทายด้วยนะคะค่ะคุณนิดสวัสดีทักทายพี่หมีจ้าค่ะพี่ยอดสวัสดีครับคุณนิดนิดช่างกอมกะสวัสดีคุณปูคนสวยขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้แม่แดงเนาะค่ะเนาะปกติแม่แดงก็จะไล่ แปดโมงพี่ยอดด้วยนะคะกอดกอดจับมือเอาเด้อค่ะเด้อจับมือเอากันค่ะแตะถูกใจแตะสติกเกอร์ไว้เลยค่ะ คุณซิมิลาคุณยินดีนะคะยินดีกับยินดีที่รู้จักคุณหมอเนาะยินดีกับคุณค่าจ้าพนายินดีคุณหมอนะ <laughs> แม่แดงอ่านผิดกันก่อนค่ะ คุยล่อเพื่อนๆไปค่ะพอดีแม่แดงเกินผิดเวลาแน่ แปดโมงกับสามทุ่มค่ะอ๋อแปดโมง <laughs> คุณครูน้อยคุณหมอบอกไปดูท่าเวอร์ชั่นใหม่ยังน้องอ้อมสวัสดีคุณพ่อสุพรรณด้วยนะคะ พี่พงษ์น้อยบอกรักรักแม่แดงค่ะขอบคุณนะคะคุณครูน้อยถุงเงินก็สวัสดีเสียตูมเนาะค่ะเนาะแม่แดงว่าจะไลฟ์สดเที่ยงไม่ค่ะพี่พงษ์สวัสดีคุณหมอนะคะพี่ช่างสวัสดีคุณหมอจ้าแม่ตนค่ะน้องนนท์กำลังมากค่ะค่ะคุณครูน้อยสวัสดี <laughs> คุณครูน้อยคุณหมอบอกไปดูท่าเวอร์ชั่นใหม่ยังน้องอ้อมสวัสดีคุณพ่อสุพรรณด้วยนะคะ พี่พงษ์ใช่พี่บ้าวจ้าพี่ยอดทักทายแม่ต้อยจ้าแม่ต้อยทักทายจ้าคุณหมอก็วันนี้ขึ้นอีกไหมหายตื่นเต้นหรือยังค่ะคุณหมอสวัสดีแม่น้องโตโน่เนาะค่ะเนาะค่ะแม่พี่บอสสวัสดีน้องอ้อมจ้าค่ะ น้องนุ่นสวัสดีแม่แดงค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคนไข้มาอีกจะบ่ได้ยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะแป๊บเดียวก็ยังดีเนาะให้เพิ่นเห็นหน้าเฮาเพื่อบ่ปูนเขาขอโทษเนาะค่ะเนาะสมบูรณ์กับสายบุญเพิ่นคนผู้เดียวกันจ้ะ พี่ต้อยบอกขึ้นวันจันทร์และวันศุกร์ตอนเจ็ดโมงเช้าอันกระส่งมาเนาะค่ะเนาะส่งบ่ายกับสามทุ่มเนี่ยแหละส่งที่แม่แดงไปสามทุ่มแม่แดงแม่แดงไปตอนนั้นส่งมาใกล้จะจบแล้ว <laughs> ใจมาแล้วค่ะหัวใจสีขาวคุณอาเฉินสวัสดีครับแม่แดงสวัสดีค่ะสวัสดีน้องอ้อมสวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจผิดเวลาแน่เพื่อนกันจะ <laughs> <laughs> เพื่อนก็จะบ่ค่อยมีเนาะเพื่อนก็จะลอยล้อแน่ค่ะค่ะลอยล้อแน่เพราะว่าเฮาผิดเวลาเองมื้อเช้าว่าสิไล่แปดโมงปกติละแม่แปดโมงปกติแปดโมงฮอดแปดโมงครึ่งพอดีคนไข้มานั่งบนค่ะอ๋อค่ะใช่ใช่เราก็เอาใส่เพื่อนเก่าเรานั่นแหละค่ะเพราะว่ามันมันจะไป แบบว่าไปสอนกับเพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะคุณหมอสวัสดีแม่น้องโตโน่เนาะค่ะเนาะค่ะแม่พี่บอสสวัสดีน้องอ้อมจ้าค่ะ น้องนุ่นส สวัสดีค่ะสวัสดี เอ ไอ สวัสดี Facebook สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะมื้อนี้แม่แดงก็จะไล่สดกับฟังติลา ยืนมือมายืนมือมาจับยาง <laughs> คุณหมอบอกน้องแก้มเนาะฟังกับฟังที่หมอเพิ่นว่ามีแต่คนป้อนคำหวานๆคุณหมอว่าคุณนิดนิดส่งไอติมมาแล้ว